น้ำพริกแม่แต๋มนะครับผมนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ครับ อร่อยเด็ดจัดจ้านนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง มีสามแบบนะครับผมนี่ ปลาร้านะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ปลาย่างนะครับผมนี่ อันนี้ตาแดงนะครับผม อร่อย มันจะมีความหอมนะครับผม กลมกล่อมนัวนะพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับนุ๊กนิคคือเก่านะครับพี่น้อง มา มื้อนี้นุ๊กนิคได้น้ำพริกนะพี่น้องนะ น้ำพริกแม่แต๋มนะครับผม นี่พ่อแม่พี่น้องนี่ครับ อร่อยเด็ดจัดจ้านนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง มีสามแบบนะครับผมนี่ อันนี้เป็นปลาร้านะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ปลาย่างนะครับผมนี่ อันนี้ตาแดงนะครับผมนี่ มาแซ่บๆกับนุ๊กนิคนะครับผมพี่น้องมา น้ำพริกแม่แต๋ม สิลองปลาร้าก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง กินกับข้าวสวยนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม อร่อย แซ่บนะพี่น้อง เข้ากันดีขนาดเลยกับผักต้มนะครับ ปลาร้าเนี่ย มันจะมีความหอมนะครับผม กลมกล่อมนัวนะพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้อง เข้ากันขนาดเลย หวาน ต่อไปนุ๊กนิคสิลองปลาย่างนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ คลุกใส่ข้าวฮ้อนๆนะครับผมนี่ บ่ต้องอีหยังหลายดอกนะครับผม สำหรับนุ๊กนิคนะพี่น้องนะ อันนี้หอมปลาย่างนะพี่น้อง กลมกล่อมเลยครับผม กินกับผักลวก กับข้าวสวยฮ้อนๆนะพี่น้อง เข้ากันดีขนาดเลยนะ อันนี้คือตาแดงนะครับผมนี่ ใส่คุกแบบนี้เลยครับผม ข้าวฮ้อนๆ นะครับผม แซ่บแท้เด้พี่น้อง แจ่วกับข้าวฮ้อนๆ นี่ ลงตัวเลยทุกคน แซ่บนะครับผมพี่น้อง หอม รสเด็ดจัดจ้านนะครับผมพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ดีนะครับผมนี่ แซ่บพี่น้อง นี่ไข่ต้มนะครับ ใส่กับข้าวต้มพี่น้อง ปลาร้า เข้ากันดี แซ่บพี่น้อง อันนี้ขนาด 300 กรัมนะครับผมนี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือปลาย่างนะครับเนี่ย อันนี้คือปลาร้านะครับพี่น้อง ปลาร้านะ อันนี้ตาแดงจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ขนาด 300 กรัมทุกกระปุกนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจเดี๋ยวนุ๊กนิกสิทิ้งไว้ช่องทางการสั่งซื้ออยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง กระปุกละ 150 บาทนะครับผม ส่งฟรีนะครับพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะครับ แซ่บมาแซ่บๆ กับนุ๊กนิกพี่น้อง นี่ใส่แบบนี้แซ่บ หอมนะพี่น้อง เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นอยู่ได้เดือนกว่าเลยนะพี่น้อง บ่เสียนะครับผม รสชาติคือเก่านะครับผม พิถีพิถันทุกขั้นตอนนะครับพี่น้อง เพิ่นใส่ใจทุกรายละเอียดนะพี่น้อง ความสะอาดอีหยังนี่สะอาดนะ แซ่บ หอม ได้หลายนะครับพี่น้อง กินได้โดนเติบนะครับผมเนี่ย 150 บาท นุ๊กนิกว่ามันคุ้มอยู่นะครับผม ส่งฟรีด้วยนะครับพี่น้อง ลืม มีกากหมูพร้อม กากหมูนุ๊กนิคเองนะพี่น้อง เข้ากันดีขนาดเลย นี่นะพี่น้อง นุ๊กจะเปิดให้เบิ่งแพ็กเกจเขานะครับผม เบิ่งพี่น้อง เกลียวหลายเกลียวขนาดเลย อย่างดีนะครับผม นี่พี่น้อง <laughs> นี่ครับผม ซีลเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เบิ่งแพ็กเกจครับ สุดยอดปะ ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้อง ในราคา 150 บาทนะครับผมนี่ มา แซ่บๆ กับนุ๊กนิค คลุกใส่กันแบบนี้ สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูน้ำพริกนะพี่น้อง น้ำพริกแม่แต๋มนะครับผม แซ่บๆ นะครับผมพี่น้อง แซ่บทั้งสามอย่างเลยนะครับผมนี่ มีปลาร้า ปลาย่าง แล้วก็ตาแดงนะครับผมพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวนุ๊กช่องทางการสั่งซื้อให้นะครับผม อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับพี่น้อง เพจน้ำพริกแม่แต๋มนะครับ ก็ไปเบิ่งได้นะพี่น้อง ไปลองเบิ่งนะครับผม บอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้อง แซ่บนะครับผม เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผม ทุกการติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง นุ๊กนิคก็สิขอตอบแทนพ่อแม่พี่น้องด้วยการหาเมนูแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินคือเก่านะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มีความสุขหลายๆ นะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ โรคภัยก็อย่าได้มี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แบมือก็ขอให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผม โทษฮ้ายก็อย่าได้มาพานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ